นี้นะคะ มีรายงานมาว่าขับรถ สี่ห้า ชั่วโมงติดแล้วนะคะ น่าจะมีการเดินทางไกล ใช่หรือเปล่า จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ อืม เออไอพอลี่เป็นนายหน้า <laughs> อ่า นะ ก็ อ่า มีการเดินทาง เดินทาง คือไม่ได้ ไม่รู้หรอกว่าไปไหน อืม ไม่รู้หรอกว่าไปไหนนะคะ อืม รับสารภาพหมดแล้วจะรอดเหรอ นั่นแหละ ในเมื่อผู้ต้องหารับสารภาพหมดแล้วจะรอดเหรอ ก็นั่นแหละ แต่ว่าเขาอ่ะพูด พูดทำนองเหมือนกับว่าเขาจะรอดนะนะ เออ นะ ทางฝั่งเขาอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นทนวย ไม่ว่าจะเป็นแม่นอกไส้ ไม่ว่าจะเป็นริ้วล้อนะคะ มีแต่คนบอกว่าน่ะรอดค่ะรอด อืม นะ น่าจะรอดปลอดภัย อืม ค่ะ ค่อยสิไปปลูกทุเรียนพันระยะสั้น <laughs> ถ้าสมมติ ถ้าสมมติมันรอดปลูกระยะยาวๆไปเลย เออ จ้ะ <coughs> ก็ รอติดตามเนาะค่อย ถ้าพูดกับพอลลี่อะพอลลี่จะพูดเป็นกลางๆแบบนี้แหละ เพราะว่าอะไรเราไม่กล้าฟันธง เพราะเราไม่ใช่ศาลเนาะ เออ นะ ค่ะ แต่ช่างตั้มก็มั่นใจเต็มที่นะ อืม มันหมดได้แล้วเพราะมันเคยมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีตัวอย่างให้เห็น เพราะว่าเราก็อยู่ในพื้นที่เนาะ เราก็เคยมี มีตัวอย่าง แล้วช่างตั้มก็ เออ เป็นคนภูพานอ่ะ อืม เป็นคนเกิดที่ภูพานอ่ะ ก็เขาก็เคยมีเห็น เห็นตัวอย่างในการทำแบบนี้แบบนี้ แล้วก็ได้รับโทษแบบนี้แบบนี้ เออ มา คือเราไม่ใช่คนใน ในเมืองอ่ะนะ อืม ค่ะ อืม ฮะ หยวกนึกถึง พี่ยานะ เขาสินึกถึงไผขนาดแม่เขา เห็นแม่เขาอยู่โจอันโจโลอยู่เขาก็ยังบ่ทักบ่ทาย โอ้เสินว่าพี่น้อง ขนาดแม่เขานั่น เว้าน้ำก็ยังบ่เว้าน้ำอยู่ <laughs> จ้า อืม อ่า ก็เห็นว่า อ่า นางทำได้คนเดียวเนาะ ใช่ อืม เห็นว่าเดินทางหาผู้หลักผู้ใหญ่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เดินสายตอนนี้จ้าเป็นบอโอ้คนลกคนรักป่าบอกว่าไงนะ อืม นายช่างหายดียังดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ค่ะ คนรักป่า อ่า หายดีแล้วค่ะสำหรับวันนะคะ ตอนนี้ก็เดินทาง เดินทางทำงานค่ะ หาเงินค่ะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ใช่เวลาอัดฟางค่ะ ก็เลยต้องวิ่ง อ่า วิ่งขนดินค่ะ อืม ขอบพระคุณมากๆค่ะ นะคอยอ่านคอมเมนต์บ่ทัน เดี๋ยวนะ เออ ยี่แปดหวังว่า จะไป จะเป็นไปตามที่คิดนะ เพราะนางพูดจาใหญ่โตเหลือเกินน่ะละเออ เอกสารที่ยื่นไป กลัวจะดึง <laughs> ออกไม่ครบทำให้หลักฐานอ่อนแบบนี้เนาะ อืม นะ กระถาฟังว่าศาลสิสั่งจักข้อหา เออ อันอัยการบ่ อืม มันก็สิบ่พ้นนั่นพรบป่าไม้นั่นล่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าในเรื่องของ ในเรื่องของเอ่ออะไรนะ ค่าปรับบ่อ้วน
อืม
ค่าปรับนะ เพิ่นว่าราคารถปอร์เช่พุ่นเด้ <laughs> มูลค่าค่าความเสียหายค่าค่าเลยนะ
ใช่ความเสีย
เออ ค่าความเสียหายนะ
กับทรัพยากรกับทรัพยากรธรรมชาติ
ละ เออราคาอันอันอันมูลค่าค่ะ ความเสียหายนะเท่ากับอัน อันรถปอร์เช่ผู้ใดราคารถปอร์เช่ผู้ใดค่ะ ค่ะคุณโสพลขอบคุณค่ะ พี่ไทยแลนด์สวัสดีค่ะ หนูหนูไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ
คุณว่าที่แก่งหางแมวจะกี่ไร่ว่าสามไร่เท่าไหร่
ปอร์เช่ยี่สิบห้าละรุ่นไหน <laughs> ต้องถามต้องถามหัวหน้าก่อน คนรักป่าคะ ปอร์เช่รุ่นใด <laughs> สิได้สิได้อันกะกะอันราคาถึงไหมอืม <coughs> นางอาจจะรอด นางเส้นใหญ่มีเทวดาคุ้มครองค่ะยี่สิบกว่าล้านเด้อค่ะเด้อแม่นบ่พี่ต้อย <laughs> เออคำว่าตอนแรกบอกว่ารถเบนซ์บัดนี้ว่าบ่แม่นรถเบนซ์เด้รถปอร์เช่เด้บัดนี้ เออ จ้า ค่าปรับสิบล้านสามแสนนะ ใช่ไหมพี่ขวัญใจ อืมก็สิได้ว่า เออ เว้นกรรมบาปกรรมแล้วเนาะอืม รวยไม่รวยเดี๋ยวก็รู้ใช่ไหมอืม ประมาณให้หน่อยค่ะคนรักป่า ใช่ไหมอืม รถปอร์เช่เขาว่ายี่สิบห้าล้านได้ค่ะ เออ พี่นุชบอกว่านะ มียันดี ไม่แน่นะ ดูซิว่ายังจะเสื่อมไหมงานนี้มาสันดี อืม ไม่รอดแน่ครับ มั่นใจได้ทั้งปรับและจ่ายบานวสันดี พี่วอดว่า พี่วอดสวัสดีนะคะ พี่ดูดานะคะ ถึงไหนแล้วคะ ถึง
ถึง
สมเด็จ
ถึงห้วยผึ้ง
ถึงห้วยพึ่งแล้วค่ะก็เราจะถึงบ้าน ถือพอถึงบ้านแล้วก็ ไปต่อเลยค่ะ ไปอุบลต่อเลยแล้วจะนอนที่นู่น ยี่แปดนี้เจอกันเด้อหน้าอัยการมุกอ้วนไปไม่ไปไปไปเลี้ยงข้าวหน่อยเด้อเออชาละวัน พี่เกาพี่เกาเลี้ยงข้าวหนูหน่อยเด้อหนูไปจริงในวันที่ยี่แปดเจอกันเนาะ ไปส่งงาน พี่มันสวัสดีค่ะ <laughs> พี่ใหม่ไปทุกงาน เออนะ ขนาดงานนั่น งานอย่างงานประชุม งานประชุมมัน อันอย่างกับทีมงานทนายความค่อย แกก็ยังไป อืม พี่ใหม่ <laughs> เป็นทางรวมวงด้วย <laughs> เออนะอ๋อคนรักป่าตอบมาแล้วนะคะ ที่จันทบุรีทั้งข่มขู่ อ่าทั้งขอเคลียร์ยื่นสินบนมหาศาลเราไม่สนเราต้องการป่าคืนทำให้ถูกต้องค่ะอู้ชื่นชมค่ะชื่นชมนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ทำให้เรารู้สึกเออไปกินกาแฟกันมาขอบพระคุณมากนะคะที่ทำให้เรารู้สึก เขาเรียกว่าหิวใจมากๆเลยนะคะที่มีเจ้าหน้าที่ที่อ่ายึดมั่นแล้วก็ยึดมั่นในอุดมการณ์ยึดมั่นในอ่าการปฏิบัติหน้าที่ที่เที่ยงตรงที่ อืมคือเราไม่เราไม่เสียดาย การเสียภาษีของเราแต่ละปีแต่ละปีเราก็เป็น ช่องหนูก็เป็นช่องหนึ่งที่ที่เสียภาษีทุกปีนะคะท่านอืม ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ เออ มีกะมีข่มขู่ด้วยเนาะมีข่มขู่ด้วยอืม กราบค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะ <coughs> ชื่นชมมากๆค่ะทีมนี้สุดยอดจริงๆค่ะ จากที่เกิดเป็นคนมา <laughs> เอาเอาง่ายๆพูดง่ายๆนะจากที่เกิดเป็นคนมาแล้วไปเจอไปเจออ่าเขาเรียกอะไรนะ อัน เขาเรียกอะไรนะไปไปไปเจอหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้มาไม่ไม่เคยไม่ได้เคยสร้างความประทับใจแบบแบบนี้เอาจริงๆพูดพูดจากใจเลยนะคะอืมนะอ่ายิ่งยิ่งยิ่งของของของหนูอ่ะของหนูหนูหนูยิ่งเป็นคนที่เจอเจอมาหลายอย่างมากๆเจอมาหลายอย่างในเรื่องของอะไรในเรื่องของอ่าหน่วยงานต่างๆที่ที่เลือกกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอ่ะหนู หนูวิ่งไปทำนู่นทำนี่กับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานมากเพราะว่าเจอปัญหา เจอปัญหาเยอะมากนะคะแต่ก็ไม่เคยได้รับเขาเรียกอะไรเหมือนไม่ประทับใจในการทำงานของของอ่าแต่ละหน่วยงานแต่พอมาเจอชุดนี้นี่คือยอมรับมากๆเลยว่ามันคือมันมัน มันหิวใจ <laughs> ค่ะท่านนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วก็เออถ้าถ้าสมมุติว่าอ่าช่องที่ไปเมื่อคืนนี้ก็ไปให้กำลังใจเขาหน่อยก็ข้าจะตกใจก็ได้เลยไม่กล้าไม่กล้าพูดต่อเนาะอ่าช่องไอ้น้านะคะช่องไอ้น้านะคะอืมค่ะ อ่า